สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับห่างหายกันไปนานสำหรับการรายงานสภาพอากาศกับวันนี้มาพร้อมกับคำเตือนพายุโซนร้อนตาลิมนะครับที่มีโอกาสจะเคลื่อนผ่านพื้นที่ประเทศเวียดนาม พื้นที่ประเทศลาวครับแล้วก็มีโอกาสเคลื่อนผ่านพื้นที่จังหวัดน่านภาคเหนือของประเทศไทย ในขณะที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาระบุนะครับว่าตั้งแต่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นเฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นได้นอกจากนี้ยังมีอีกสองปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนนั่นก็คือร่องฝนที่พาดผ่านพื้นที่ทางด้านภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบนของประเทศไทยครับและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้นครับสามปัจจัยเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องอัปเดตปัจจัยต่างๆเหล่านี้ไปในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์นะครับ ไปดูปัจจัยแรกครับพายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้ที่มีโอกาสจะพัฒนาตัวกลายเป็นพายุโซนร้อนนะครับคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับส่วนร่องมรสุมกำลังแรงที่จะพาดผ่านภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้อ่าวไทยมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นไปด้วยทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สี่ เมตรนะครับอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ มาดูอัปเดตเส้นทางของพายุกันบ้างจากแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ของยุโรปนะครับและแบบจำลอง เจ เอ็ม เอ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งให้เส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้นะครับสำหรับพายุโซนร้อนตาลิมเป็นชื่อที่ประเทศฟิลิปปินส์ตั้งชื่อให้มีความหมายว่าคมหรือว่าคมมีดนะครับโดยพายุลูกนี้นะครับเมื่อเคลื่อนผ่านพื้นที่ของทางด้านเกาะไหหลำไปทางประเทศจีนครับก็จะขึ้นฝั่งที่รอยต่อประเทศจีนตอนใต้และเวียดนามตอนบนนะครับหลังจากอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วครับหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณพื้นที่ของสปป.ลาวและก็อาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณจังหวัดน่านและภาคเหนือของประเทศไทยซึ่งตามแนวเส้นทางของพายุนะครับก็จะส่งผลทำให้พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลย นครพนม หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำพูครับ จะมีฝนตกหนักได้ และก็มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ จังหวัดเหล่านี้ต้องเฝ้าระวังและติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับและปิดท้ายกันที่สภาพอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า เริ่มกันที่ภาคเหนือครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก และเพชรบูรณ์มีฝนนะครับ ส่วนพื้นที่ทางภาคอีสานฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีมีฝนนะครับภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรีมีฝนนะครับ ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งจันทบุรีและจังหวัดตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมากกว่า สอง เมตรนะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุงครับ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ ทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตเส้นทางของพายุนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้ใน YouTube ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ วันนี้ผมอิทธิพัฒน์ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ